การพัฒนาเด็กปฐมวัย ให้ได้รับการดูแลและพัฒนาก่อนเข้ารับการศึกษา เพื่อพัฒนาทางด้านร่างกาย จิตใจ วินัย อารมณ์ สังคม และสติปัญญาให้สมกับวัยนั้น เพื่อเป็นการขับเคลื่อนแผนบูรณาการ การพัฒนาเด็กปฐมวัย ตามพระราชบัญญัติการพัฒนาเด็กปฐมวัย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง สู่การปฏิบัติอย่างเป็นรูปธรรม นำไปสู่วิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ด้านการบริหารจัดการศึกษาปฐมวัย สำหรับผู้บริหาร ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ข้าพเจ้า นาย Attapol ชุมภู รองผู้อำนวยการโรงเรียนkhunyuam สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา maehongson เขตหนึ่ง ขอนำเสนอรูปแบบการนิเทศภายใน แบบมีส่วนร่วม ด้วยกระบวนการ KYSCk Model เพื่อส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพ การจัดการศึกษาระดับปฐมวัยของโรงเรียนkhunyuam ดังนี้ ความสำคัญของผลงาน นวัตกรรม หรือวิธีปฏิบัติที่นำเสนอ ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โควิด สิบเก้า ระดับการศึกษาที่น่าจะได้รับผลกระทบ และน่าเป็นห่วงมากที่สุด คือระดับการศึกษาปฐมวัย เพราะด้วยช่วงวัยและข้อจำกัดต่างๆ ทำให้เด็กปฐมวัยนั้น ได้รับผลกระทบจากการหยุดเรียน หรือปรับเปลี่ยนรูปแบบการจัดประสบการณ์ ทั้งทางตรงและทางอ้อม หรือที่เรียกว่า ภาวะการเรียนรู้ถดถอย Learning Loss โรงเรียนkhunyuam ในช่วง หนึ่งถึงสอง ปีที่ผ่านมา หากเกิดสถานการณ์การแพร่ระบาด ก็จะมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบการจัดการเรียนรู้ โดยนำผลจากรูปแบบการนิเทศภายใน แบบมีส่วนร่วม ด้วยกระบวนการ KYSCk Model มาใช้ในการพัฒนาคุณภาพเด็ก ให้ครอบคลุมพัฒนาการทั้งสี่ด้าน จุดประสงค์และเป้าหมายของการดำเนินงาน เพื่อขับเคลื่อนนโยบายและจุดเน้น ด้านการจัดการศึกษาของหน่วยงานต้นสังกัด ด้านการศึกษาปฐมวัย เพื่อยกระดับประสิทธิภาพในการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ของครูปฐมวัยโรงเรียนkhunyuam ให้สูงขึ้น เพื่อส่งเสริมให้ครู บุคลากร นักเรียน และผู้ปกครองของโรงเรียนkhunyuam ประยุกต์ใช้เทคโนโลยีสารสนเทศด้วยรูปแบบวิถีใหม่ เพื่อให้โรงเรียนkhunyuam มีกระบวนการการนิเทศภายใน ในการบริหารจัดการศึกษาระดับประถมวัยที่เป็นระบบ มีคุณภาพ และเป็นที่ยอมรับแพร่หลาย กระบวนการผลิตผลงานหรือขั้นตอนการดำเนินงาน โรงเรียนkhunyuam มีกระบวนการการผลิตผลงาน หรือขั้นตอนการดำเนินงาน ในการพัฒนาสู่ความเป็นเลิศ โดยใช้กระบวนการ KYSCk Model ความร่วมมือคือผลสำเร็จ มาใช้ในการขับเคลื่อนการนิเทศภายในแบบมีส่วนร่วม ด้วยกระบวนการ KYSCk Model ความร่วมมือคือผลสำเร็จในระดับปฐมวัย ดังนี้ Knowledge Management คือการรวบรวมและจัดการความรู้ให้เป็นระบบ Yield มีผลงาน นวัตกรรมเป็นที่ประจักษ์ และปฏิบัติงานโดยเน้นผลสัมฤทธิ์ Supervision คือการนิเทศ กำกับติดตาม ให้คำแนะนำ Cooperative คือความร่วมมือและการมีส่วนร่วม Kindergarten คือการจัดการศึกษาระดับปฐมวัย เพื่อจัดประสบการณ์ให้กับเด็กครอบคลุมทั้งสี่ด้าน กระบวนการผลิตผลงานหรือขั้นตอนการดำเนินงาน องค์ประกอบที่หนึ่ง การจัดกระบวนการเรียนการสอนแบบ Active Learning องค์ประกอบที่สอง กระบวนการนิเทศภายใน ผลการดำเนินงาน ผลสัมฤทธิ์ ประโยชน์ที่ได้รับ หนึ่ง โรงเรียนkhunyuam ได้นำรูปแบบการนิเทศภายในแบบมีส่วนร่วมด้วยกระบวนการ KYSCk Model มาใช้ ส่งผลให้การประเมินตนเองประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อยู่ในระดับคุณภาพ ดีเลิศ ทั้งสามด้าน สอง โรงเรียนkhunyuam มีผลการประเมินตนเองประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อยู่ในระดับคุณภาพดีเลิศ ทำให้ครูผู้สอนกลุ่มสาระปฐมวัย ผ่านการคัดเลือก ครุชนคนคุณธรรม ของครูโรงเรียนคุณธรรม ระดับเขตพื้นที่การศึกษา สาม ครูโรงเรียนkhunyuam มีการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ในสถานการณ์โรคระบาดโควิด สิบเก้า เหมาะสมกับบริบทของสถานศึกษา สี่ โรงเรียนkhunyuam มีผลการพัฒนาเด็กปฐมวัย ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทั้งสี่ด้าน อยู่ในระดับดี ร้อยละ แปดสิบเก้าจุดห้าห้า ประโยชน์ที่ได้รับจากการดำเนินงาน ส่งผลให้การประเมินคุณภาพภายในของสถานศึกษา ตามมาตรฐานการศึกษา ระดับการศึกษาปฐมวัย ทั้งสามมาตรฐาน มีผลการประเมินตนเอง อยู่ในระดับคุณภาพดีเลิศ มีการจัดกิจกรรม เสริมประสบการณ์ครอบคลุมทั้งสี่ด้าน มีการประเมินและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา ให้สอดคล้องกับหลักสูตรการศึกษาปฐมวัย และบริบทของท้องถิ่น การจัดให้มีชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี เดือนละ หนึ่งถึงสอง ครั้ง เน้นกิจกรรมหลัก หก กิจกรรม โดยความร่วมมือของพ่อแม่ ครอบครัว ชุมชน และผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง ปัจจัยความสำเร็จด้านคุณภาพผู้เรียน โรงเรียน khunyuam โดยผู้บริหาร ครู ผู้ปกครอง ชุมชน ร่วมกำหนดนโยบายในการจัดการศึกษา และรูปแบบการนิเทศภายในสถานศึกษา KYSCk Model ที่ประสบผลสำเร็จเป็นแบบอย่างได้ ภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ด้านกระบวนการบริหารและการจัดการ โรงเรียน khunyuam มีหลักการบริหารงานตามวงจรคุณภาพ พี ดี ซี เอ และหลักการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี ได้รับความร่วมมือจากคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เครือข่ายผู้ปกครองนักเรียนและครู โรงเรียน khunyuam ด้านการจัดประสบการณ์ที่เน้นเด็กเป็นสำคัญ โรงเรียน khunyuam ส่งเสริมกระบวนการจัดประสบการณ์ เพื่อพัฒนาเด็กปฐมวัย ด้านร่างกาย อารมณ์ จิตใจ สังคมและสติปัญญา โดยครูจัดประสบการณ์ให้เด็กมีพัฒนาการอย่างเหมาะสมตามช่วงวัย บทเรียนที่ได้รับ การนำนวัตกรรม รูปแบบการนิเทศภายในแบบมีส่วนร่วม ด้วยกระบวนการ KYSCk Model ในการบริหารจัดการการศึกษาปฐมวัยของโรงเรียน khunyuam เป็นประโยชน์ต่อการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ และเป็นส่วนสำคัญในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา ส่งผลให้เด็กปฐมวัยของโรงเรียน khunyuam มีระดับพัฒนาการทั้งสี่ด้าน อยู่ในระดับดี ร้อยละ แปดสิบเก้าจุดห้าห้า การเผยแพร่และการได้รับการยอมรับ โรงเรียน khunyuam ได้เผยแพร่นวัตกรรม รูปแบบการนิเทศภายในแบบมีส่วนร่วม ด้วยกระบวนการ KYSCk Model เผยแพร่ต่อสาธารณชน โดยการผ่าน Facebook YouTube และเว็บไซต์โรงเรียน khunyuam การได้รับการยอมรับรางวัลที่ได้รับ หนึ่ง รางวัลสถานศึกษาที่มีรูปแบบการนิเทศภายในสถานศึกษา KYSC Model ที่ประสบผลสำเร็จ เป็นแบบอย่างได้จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สอง ได้รับยกย่องชมเชย การส่งเสริมประชาสัมพันธ์ข่าวสารในรายการพุธเช้าข่าวสพท รูปแบบการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนในสถานการณ์การระบาดของโรคโควิด สิบเก้า เมื่อวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน การขยายผลต่อยอดหรือประยุกต์ใช้ผลงาน นวัตกรรมหรือแนวปฏิบัติ โรงเรียน khunyuam ได้นำรูปแบบการนิเทศภายในแบบมีส่วนร่วม ด้วยกระบวนการ KYSCk Model และกระบวนการกลุ่มการเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี แบบ Growth Mindset ในการบริหารจัดการศึกษาปฐมวัย ไปขยายผลในการเป็นแกนนำการนิเทศภายใน หนึ่งช่วยสาม ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา maehongson เขตหนึ่ง โดยมีโรงเรียนชุมชนต่อแพวิทยา โรงเรียนอนุบาล khunyuam และโรงเรียนบ้านแม่อุคอหลวง เป็นโรงเรียนเครือข่ายร่วมพัฒนา